โอ้ยยังอยู่อยู่บ่นี่ เสียงเครื่องบินทิ่มระเบิด
เฮ้ยระเบิดระเบิดจากเครื่องบิน ไปแล้วเขาประจำการปืนต่อสู้ปตอแล้วเร็วเขาแล้ว
เฮ้ยมันมีแต่กูผู้เดียวเถอะเนาะ มามึงมาเลยบักกลางปีกกูจะใส่มึงเลยเบิ่งมา มึงบินสูงบ่บินสูงบ่มึงเสิร์นมาทอดเฮ้ย เอ้ยเอาเฮ้ย มันเสียไปใส่วะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหัน
เฮ้ยมึงเห็นอย่างแนวนั้นมึงเห็นอย่างนั้นนะโอ้ยบักคายินหัวมึงอะเอาขึ้นไปตั้งเทิงอะยิงเครื่องบินบ่แม่นยิงขี้ไก่เกลือ ไอ้เร็วระยำอีหลีแล้วมึงนี่เห็นนี่หยังแบบเนี้ยฮะ
ผมยิงเครื่องบิน
นี่เครื่องบินแม่งไหนขอโทษนะครับเวลานี้ข้าศึกติดเขตเข้ามาแล้วครับเห็นจังไหนดีประจันบานสั่งทุกหน่วยออกประจันบานเร็วลงสนามรบเดี๋ยวนี้แล้วเขา เอาระเบิดไป เอาถุงระเบิดไปถุงระเบิดไป เอาถุงระเบิดไปน้ำให้บางน้อยๆมึงแลนไปซะเนี่ยเอากระเป๋าระเบิดไปน้ำ
กระเป๋ายังก็
ระเบิดระเบิด
อ๋อระเบิดบ่โอ้ยเกือบลืมเนาะ แบบนี้เนาะระเบิดโอ้ยมันคือข้าวโพดจ้ะเนาะเดี๋ยวผู้กอง
ไม่ยัง
นี่มันเฮ็ดจังไหน
เฮ็ดจังไหนก็ดึงออกก็ดึงเล่นตัว
อ๋อดึงออกดึงเลยอ๋อจำได้แล้วตอนนั้นฝึกดึงปั๊บนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กิโล บัตตูมเอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้ว
เอาละทุกคนประจันบานขว้างระเบิด
นี่เอาขึ้นมาไปว้ายลงไปในแขนเสือกูแมวไงว้ายว้ายว้ายมันเป็นจังไรมาเนี่ย
มาแม่มากระดานมาแม่
มาแม่มันจังไรเลยมันอยู่ในแขนเสือกูว้ายว้ายมันว้ายจะขอโทษนะว้ายลงไปแล้วว้ายจับสองอันมาคือกัน
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้มึงฮะ
เป็นจังไดจังไดเลยมันระเบิดอยู่ในดากกูเนี่ยมึงเห็นบ่ เอ้ยลมแดด
เอ้ามันเป็นยังเป็นแบบนี้วะโอ้ไปเร็วเร็วเร็ว เอาปืนนี่แบกเข้าไปแล้วไปร่วมอยู่กับหมู่มันเข้าแถวเร็ว เร็วมานี่มานี่พวกนั้นนะเข้ามานี่ ต่อแถวเรียงหนึ่งเลยเร็วเข้าเร็ว มาไปไหวเขาจะได้เข้าประจันบาน เอาละทุกคนพร้อมแล้วมั้ยเรียบอาวุธ ก็แม่มึงเอ้ยถือตีนกูเตะปากซะหน่อยอย่าเบ้าประจันบาน
ผู้กอง ผู้กอง กองไงกอง กองอยู่ใสกอง โอ้ยมามือตายมันจะนอนยูฮูกองเอ้ยกอง เอ้กองอยู่ใสกองเอ้ยกอง เอ้เว้ยกองนี่เว้ย ทางพุ่นบ่เหรอ กองเอ้ยกอง กอง
อ้าว มันจังไดกันเนี่ยอ้าวมึงเป็นจังไดมาจังไดเนี่ย
เอาจะมาจังไดเฮ็ดจังไดเนี่ยมันเป็นไผเนี่ย
กู